เราทุกคนมีตะลันต์เอเมน จะมีเท่าไหร่ไม่ใช่ประเด็น สำคัญก็คือว่าท่านมีตะลันความสามารถและมีของประทานพระวิญญาณสุดที่ให้กับท่านท่านจะใช้ความสามารถตะลันของท่านในคริสตจักรของท่านเองอย่างไรนั้นสำคัญมาก จะใช้อย่างไรในคริสตจักรสำคัญมาก ไม่ใช่ไม่กี่คนนะครับใช้ตะลัน ทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้ตะลันความสามารถสร้างคริสตจักรสร้างแผ่นดินของพระเจ้า ถ้าเราทุกคนร่วมกันใช้ผมเชื่อว่า ทุกคริสตจักรของพระเจ้าจะเต็มไปด้วยพระสิริจริงแท้จริง ทุกคริสตจักรเราจะเห็นนะครับคนในจังหวัดของเรามากมายก็จะเข้ามานมัสการและเชื่อในพระเจ้า เพราะอย่าลืมว่างานกิจการงานของพระเจ้าเป็นงานที่สำคัญที่สุดดังนั้นซาตานวิญญาณชั่วก็จะขัดขวางมากที่สุดด้วย เรามีศัตรูอยู่นะครับ ถ้าเราต่อสู้เพียงไม่กี่คนเราใช้กำลังความสามารถตะลันไม่กี่คนในการต่อสู้และที่เหลือก็ปรบมือรอเชียร์ อาจารย์เล็กไม่ไหวอาจารย์ใหญ่ไม่ไหวอาจารย์แม็กไม่ไหวนะครับอ่ะปล่อย คนอื่นลงไปช่วยสิและส่วนใหญ่ก็คือกองเชียร์ใช่ไหม ผู้รับใช้ของพระเจ้าเป็นยังไงครับกำลังโดนลุมอยู่ นะครับสิงสาราสัตว์มารซาตานกำลังลุมถึงอยู่ เพราะเวลาซาตานทำงานนั้นเขาไม่ได้ทำงานเฉพาะหัวหน้าไปนะครับเขามาทั้งอะไรครับมาทั้งแก๊งของเขา ท่านเห็นแก๊งซาตานไหม เขาไม่ได้มาเล่นท่านตัวเดียวนะครับเขามาทั้งแก๊งนะครับแต่สบท่านสู้อยู่คนเดียว และเราก็ปรบมือเชียร์ใช่ไหม อาจารย์เล็กสู้สู้นะครับ เป็นไงอาจารย์เล็กบอกแย่อยู่แล้วนะ จะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับพระเจ้าติดอาวุธให้ท่านเอเมน คริสเตียนทุกคนมียุทธภัณฑ์นะครับทั้งชุดนั่นหมายความว่าทุกคนต้องสู้ทุกคนต้องเข้าสนามรบ เราไม่ใช่กองเชียร์นะครับ ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดไม่ใช่เฉพาะของศิษยาภิบาลผู้นำผู้รับใช้ แต่ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดเป็นของคริสเตียนผู้เชื่อทุกคนนั่นหมายความอะไรครับผู้เชื่อก็ต้องร่วมลงไปในสนามรบตะลุมบอลร่วมกับผู้นำของเราเอเมน เอเมนไหมครับ นั้นหวังว่า พระสิริของพระเจ้าทั้งสามแห่งสี่แห่ง ท่านจะต้องอะไรครับร่วมใช้ตะลันของท่านกับพระเจ้า ร่วมใช้ตะลันไม่ว่าแม้แต่เด็กนะครับ โดยเฉพาะเป็นเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่เราต้องให้เขาค้นพบตะลันความสามารถที่พระเจ้าใส่ไว้กับเขาได้ ว่าเด็กเนี้ยมีความฝันจะทำอะไรเพื่อพระเจ้า เรามีหน้าที่ส่งเสริมเด็กเหล่านั้นเพื่อจะอะไรครับตามความฝันที่พระเจ้าให้กับพวกเขาเอเมน เพราะอย่าลืมว่าเด็กกับผู้ใหญ่นั้นต่างกันนะครับ วันนี้เด็กเป็นยังไง เด็กอาจจะเป็นคนที่มีความรู้น้อยประสบการณ์น้อย แต่เขามีกำลังนะครับ เขาอาจจะไม่มีเงิน ผู้ใหญ่เป็นยังไงครับเรามี ความรู้เรามีประสบการณ์ เรามีเงินแต่เราไม่มีเวลา จริงหรือเปล่าท่านไม่มีเวลาหรอก ท่านมีเวลามาโบสถ์นี่ก็บอกโอ้พระเจ้าดีนะนะลูกยังมาโบสถ์ได้อยู่นะ ผมให้เห็นภาพนี้คือความจริง ดังนั้นพระเจ้าบอกว่าในการทำงานของพระเจ้า เราต้องรู้บทบาทเราต้องรู้ตะลันต์ของเราเราต้องรู้ขอบเขตของเรา และเราก็ต้องรู้ว่าเด็กเยาวชนของพวกเรานั้นเขามีอะไร เขาไม่มีอะไรเราจะเอาสิ่งที่เรามีช่วยเขา เอเมนไหมครับ นั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าเด็กๆของท่านนั้นแหละนี่คืออนาคตของคริสตจักร อาทิตย์ที่แล้วผมเทศที่โบสถ์แล้วว่าเขาจะเป็นตำนานของพวกท่าน เราไม่ต้องสร้างประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ก็คือสิ่งที่มันจะจบไปพร้อมกับเมื่อท่านตายจากโลกนี้ แต่ตำนานจะดำรงอยู่ตลอดไปแม้เราจะตายนะครับตำนานคือเด็กเหล่านั้นเขาจะเป็นผู้นำต่อไปและเขาจะสืบสารงานของพระเจ้าต่อไป